ครับสวัสดีครับ เป็นไงเนาะพี่น้อง บ้านเฮา ชาวไร่ชาวนาชาวเกษตรกรบ้านเฮาเป็นไงเนาะครับสบายสบายดีอยู่บ่ครับมื้อนี้ มีหยังกินแลงเนาะครับมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ผมมีปิ้งหนูครับ ปิ้งหนูพุกครับ หนูตัวนี้ก็ อายุประมาณ2 เดือนกว่าๆครับ ยังบ่ทันได้ฮอด5 ขีดอยู่ครับ ถ้าหนูอันเลย4 เดือนหรือ5 เดือนขึ้นไป มันก็สิอยู่ประมาณตัวละ5 ขีดกว่าๆนี่นะครับ นี่ครับ หนูพุกเลี้ยงนะครับ ผม ลองมาซิมเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด จับแจ่วครับ มาเด้อครับ หนูน้อย มันยังบ่ทันได้ฮอดอัน3-4 เดือน มันก็ แต่ว่าเนื้อมันก็นุ่มอยู่ครับ นี่หนังมันก็จะนุ่มๆเนื้อมันอ่อนๆหนูกำลังเป็นหนุ่มนะครับ หนังมันก็จะกรอบๆ เพราะว่าตอนย่างบ่ได้เฮ็ดไฟแห้งนะครับเฮ็ดไฟอ่อนๆ ขามัน กระดูกมันก็จะอ่อนๆพอดีพอดีหยำ ตอนแรกว่าสิเอาข้าวเหนียวมากินนำครับ ข้าวเหนียวบ่ได้นึ่งข้าวเหนียว มีแต่ข้าวเจ้ามา ก็เลยบ่เอาข้าวเจ้ามากินนำซ้ำ เอาข้าวเจ้ามากินกับปิ้งหนูมันก็สิเบิ่งว่ามันกระแดะเกินไปนะครับ เอาจ้ำแบบ จั่งซี้ดีกว่า เนื้อมันก็จะนุ่มๆหวานๆ หนังมันครับนี่ เดี๋ยวสีกหนังกินหนังมัน ผมมักกินหนังดอก หนังหนู มันสิแซ่บ หนังที่แบบว่า หนังติดมันนะครับนี่อาจจะเป็นมันมัน อันนี้ก็จะเป็นหนังติดมันมันนะครับนี่ รสชาติมันก็นุ่มๆนะครับ ครับ ก็ ส่ำนี้แหละครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ